ติดตามประวัติความเป็นมาและความสำคัญของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่ดำเนินงานสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารและในชนบทเป็นที่มาของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศรวมทั้งที่มาของโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรีและโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณที่มีจุดกำเนิดเนื่องในโอกาสมหามงคลและได้รับพระมหากรุณาธิคุณตลอดมาเพื่อให้บริการดูแลประชาชนชาวไทยโดยทั่วหน้าสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงห่วงใยอาณาราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ทางททบ ห้า